โอ้ยหลกกะหลกง่ายบ่กะ <laughs> ไม่ โอ้ย เตะกาจน หนานี่บ่เนาะ โอ้ยลกไปหลายแต่มื้ออื่นจ้างบ่ ฮะจ้างดำบ่ จะเป็นมวนเด้เนาะ โอ้ยเล่นขี้ตมบ่ตะมวนเว้ย จักหน่อยก็ได้ อืม มวนบ่น้อย มวนบ่ ฮะ ไอ้คนนี่เนาะ บ่ขั้นติหน่อย ฮะ บ่ขั้นติ อืมมวนของมันแล้ว เฮ้ยอย่าไปขี่ข้อน้องไหมล่ะ สามคนเนี่ยไปหอดใจแล้วเนาะ <laughs> ผูกกันไว้เฮ็ดหยังหมูเนี่ยคือบ่ปล่อยมัน
โอ้ยปล่อยผู้ที่รุดกา
รุดกะ
รุดการุดเขาเฮานี่แหละแล้วเป็นลงปลาเลย
โอ้
มัดเงียนไว้ มือก็ไปผูกมองไม้
นี่ผูกไหม
ย้ายมองไงไปกินยากินไปปันงัวปันควาย โอ้ยจะมาผ้าน้องแมบหน้าของสันนะ
ม่วนกันเนาะหน่อยเนาะ
โอ้ย เมื่อผ้าน้องน้อยโขกบัน อ้อจะมาเลือกปันแน่เนี่ย เสีย
ข้าเล่นปันแล่นี่ลีเหรอเนาะ
เอาไปเตะถึงน้องฮะ
นักพ่วงอะนะ
อยู่กับ เออเนี่ยมึง
อ้าว
รถสามร้อย
เออนั่นละสามล้อนั่นละ
เออไปแล้ว ไปจะไปเฮ้ย
ห้าสามสี่คนนั่นนะ
เออเออ
มันเป็นตลกง่ายแต่เนาะ โอ้ น้ำหน้าลาเนาะปีนี้เนาะ โอ้ลาหลายเนี่ยจนว่าสิเบิดเดือนเก่าแล้ว
เขาอันนั้นนะ เขาหน้าแจ้เขา
โอ้ยเป็นตลกง่ายอยู่เนาะ กาหน่อย โอ้เพิ่นว่าเพิ่นคือว่าไปได้สามคนนั่น
กี่สามดอกไปได้นะอันโมแห้ง น้ำบ่แห้งลงนะ
เพิ่นว่าไป ดอนประค้อนประสอยได้ว่าซั่น
ได้อยู่แต่ว่าจะขาไปปากบนน้ำบ่ได้ ไปยืนอยู่แคบท่านได้ ยืนอยู่แคบค่ะ
โอ้ บ่ไปแล้วเลยทางยากโพด
เนี่ยแต่ได้คนค่ะ
บ่น้ำมันเข้าหัวเทียนไหม รถ
เขาก็บ่ทันได้ย่างไปได้
น้ำไหลๆเต็มเครื่องพี่พี่นะ
ที่ใส่นี่บ่
นั่นน้ำทางอ่ะนะ
อย่างเขาเป็นนั่ง
มันเปลงลงไปหลายนะน้ำเขา
มันเป็นเขาเป็นมาแต่เทิงพูน
เออ
มันไหลลงไปแม่นเขาเขาบ่ได้ย่างเน่า
มันลวดทางนะ
บ่ได้ไป
เข้าหัวเทียนดับสตาร์ทกับบ่ติดบัดนี้
แม่นนั่นแหละ บ่ได้ย่างไปไสจะมาน้ำอยู่ไสเว้ากัน ว่ากันป้ากันจะ
คือสิคือแม่นคือเจ้าว่าล่ะ
หลัง
มันบ่รู้ตัวมันขี่รถจักรเพราะมันขี่รถถีบ
ได้แล้วปวด
ห่วยส้มฝรั่ง มันมาแต่ดอนดอนปลาสอยบนบ่นี่
ต้นปะซอยไปฝากบ่เฮ็ดสายมันขามไปบ่ได้
ไปมันก็ไปดีก็ต้องหนีบางอย่างมันก็ไปซาซา
ขามบ่ได้เดี๋ยว
ถามไปนิดเดียวก็ได้
คนไทยก็ลงฝาจะกำบ่ชาเขามา
เนาะ
มาไม้ไว้
โอ้ยลกมันก็ลกบ่ยากดอกเนาะ
มาก็ล่องเบิ่ง คุณบ่ได้ลบจังซี่ได้เนาะล่ะบ่
ลกคือกันนั่นแหล้ว
แฟนโดกเนาะ
ย่านว่าเขาขายเขาหยังเอา
แฟนโดกเราบ่ได้โดกแล้ววะ
อยู่พุ่นเขาวานเบิดละแม่ดูนี่แม่
เออหั่นแหละไว้เอาโลเขาสำบาย
เขาขายเอา อันนี้อยู่อยู่ดอนตาเขาขายเนาะสองไหเนาะ
บ่แม่นบ่ดีดอกหญ้าหญ้าหลาย อย่าไปเฮ็ดเด้อ หญ้าหลายข้านเบิ่ง
เอายาคายาให้กบเขาตายนำบ่
บ่ตายดอกแต่ว่าปูปลากบเขียดที่มันตาย
อ่าก็เขายา
มันดับแนวเบิดน่ะ แนวกับปูบ่ เขา
กูบ่มีกระปูมันแดะ
นี่อยู่สองตัว
ปูหยัง สองตัวนี่ปูหยัง <laughs> โอ้ยหน้าเบิดนี่บ่โน่นนี่บ่ โอ้ยกำลังดำแท้ๆเลยบ่ทันเขียวเลยเนาะเขานี่เนาะ บางอื่นก็ยังเขียวแน่ล่ะเด้
ดำเลยนะ เออบ่เต็มมาดอกลูก
ออกจากเฮือนมีแต่ค้อนแต่หาบ บ้านดอนข้อ
น้อยยังยังมีแต่ดอนนี่บัดนี้
เอา
จักดอนหยังแน่
แต่ก็แต่ดอน
เออ
แล้วบอกพี่โดด
สมปิ
ดอนส้มดอนเดีด
อืม
ดอนข้อ
ดอนก้อนดอนโค้ง
ดอนโค้งมีแต่ดอนเบิด
ดอนสะโฮง ดอนสะโฮงบ่
ดอนแอนดอนตาล
ด ดอนตาลนี่อยู่ทางใด
มันจะจีบเนื้อลงน้องในหำแน่
ดอนข้าวโฮง
ดอนสะโฮง ดอนสะโฮงกับดอนใหญ่กันเด้เนาะ
มีแต่ดอนเบิดนะ
ดอนนี้ยังใหญ่สุดอยู่นี่ดอนโค้งเนาะ
ดอนโค้ง
ดอนโค้งใหญ่ เป็นเมืองโค้ง
เมื่ออันนี้กัน
ดีแล้วเจ้าหมู่เจ้าดำเอามันจังบ่ได้เพี้ยนเอาหญ้า ว่านเอา ได้ลกหญ้านะบ่ลกก็สิได้ใช้ยาฆ่าหญ้า
สายากันรับก็ได้ครบเขียด
โอ้กบเขียดดับเบิดอย่าไปเฮ็ดเด้อ
ยากินเล็กน้อย
ฮะ
ยากินเล็กน้อยยา
เอออันใส่ปุ๋ยบ่บัดนี้
ใส่
หว่านบ่
บ่บ่ได้ใส่ได้
บ่ใส่เลยเอาธรรมชาติเลย
ธรรมชาติบ่ได้ใส่
บ่ใส่ปุ๋ยเม็ดเลย
บ่
ก็ดีเด้เนาะ
มีแต่บัดลำแล้วเขาจังสิได้หวาน
อ้าวก็จังว่าก็บ่ได้ใส่
หลกกะนี่บ่ได้ใส่
โอ้เวลาดำก็จังหว่านเอาจักหน่อย
หวานน้อยหนึ่ง ใส่ก็ได้กินบ่ได้ใส่ก็ได้กิน
คือกันเนาะ
บางคนก็ใช้บางคนเขาก็บ่ใช้
เออถ้าผู้ใดบ่มีเงินก็บ่ต้องใส่
เออจังซั่นแหละ
แม่น คือหน้าข่อยบ่ใช้
ก็ก็งามคือกัน หากปัญหาแต่ว่าบ่ห่วงเขาพุ่น
ต่าง
อืม
ถ้าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยหันต่างกัน
กัน
อืม
คือว่าเหี่ยว หาสิบเขาก็บ่ทัน
เวลาดำนี่ได้ตัดบ่นี่ได้ตัดปลายมันบ่
ตัด
น้อยหนึ่ง
เนาะบางคนก็บ่ตัดเนาะข้อยเห็นบางคนบ่ตัดเนาะ
อืม
แถวบางแถวบ้านข้อยนี่ตัดเด้
อันนี้ตัดอัน
เพราะว่าตัดแล้วมันสิได้ปลงนะ มันสิได้ปลงไว อืม
คันเฮาบ่ตัดนั่นมันหญ้าปง
แม่นล่ะ แต่ข้อยเห็นอยู่ทางเวียดนามเขาเจ้าบ่เตะแล้วเดะ เขาเจ้าเอาเอาพลั่วเอาพลั่วส่วนเอา
อืม
ส่วนเอาแหม ส่วนขึ้นมาขึ้นมาเขาเจ้าดำงิ้มหนึ่งสองงิ้มนั่นน่ะ เขาเจ้าว่าถ้าเตะมันล่ะมันซ้ำ
อืม
เพื่อไปดำแล้วมันเพื่อมันสิฟื้นมันก็โดนบางเทื่อมันก็ตาย เขาเจ้าดำงิ้มหนึ่งสองงิ้มมันก็แตกดีดีแหม
อืม
แตกดีเนาะ
เออ
แล้วก็เป็นหมาเขาบ่อยากทำได้
โอ้ยเตะอยู่บ่บัดนี้เจ้า
เต้แต่ว่า
ไปเตะหน่อยหนึง
โอ้เตะหน่อยหนึ่งเนาะ
เคาะที่มือเอาหั่นล่ะ
<laughs> โอ้ยเป็นตาเป็นตาอยากลกน้ำอยู่เนาะ
นกตี มันบ่เปื้อนดอก
เออ ข้อยอยากลอง
จังหวัดอีหยัง
ฮะ
จังหวัดอิหยัง
อยู่บุรีรัมย์
อ๋อ
มันก็พอลกอยู่เดะล่ะ
อืม
เนาะ
โรคกลวยแต่ว่า
โอ้ยลก
ไม่เห็นแต่ก็โรคกลวยแต่ว่ามันจะจัง
ลกซอยก็สิซอยเจ้าได้หลายปานใด
สองกกก็ดีใจแล้วก็
นี่เด้นี่เด้สอง
โรคสบาย
ก็ ก็ลกเหรียญจั่งซี้เดะ
อืม
เออมันก็ลกง่ายอยู่เนาะ
อืม
เปล่งน้ำออกให้มันเบิดมันก็
อืม
มันมีนะ
ถ้าเขาอัดหน้ามันหาเนี้ย
อืมรากมันยาวตัวนี้รากมันบ่ยาว
อืม
อืม เอ้าพอลกเหรียญอยู่ดอกเว้ย โอ้รถข้อยสิติดบ่น้อบัดนี้เนาะ
นี่คือการจุง
มันถูกหน้าเนาะ
<laughs> เข้ามาเตียนมันแหม <laughs> บ่ติดเอาโลดเว้ย
ติดคือการของเจ้าพ่อ
เขาว่าเพี้ยนมันจะ
จูงมันก่อน
น้องเขาหัวเทียนเนื้อเช็ดเช็ดหัวเทียนมันออกแล้วก็
เฮ็ดเอาหนึ่งคือไงบ่
ให้มันแห้ง
แหมก็พอลกเหรียญอยู่ตั่วล่ะ เนาะ อืม
มาดนเนี่ยบ่
มาเมื่อวานนี่แหม บ่เคยมาแล้วโอ้ยมาอยากมาเบิ่งลีผีมาเบิ่งคอนพระเพ่งก่อนน้าวะ
พักอยู่ไส
อยู่ดอนเดชพุ่น อื่นก็สิเมื่อลงดอก
สั่งเมื่อไหวจะก็
โอ้ยมันบ่มีหยังเบิ่งมันมีแต่น้ำ
อ่า ไปเบิ่งแถวสะดำ
ฮะ
ไปเบิ่งแถวสะดำแถวนี้
มีหยังนะบุญ
ก็หลายแต่ว่า
สะดำเบิ่นข้ามพุ่นบ่
เออคนจะเพียงไปเด้อบ่
บ่ทันได้ไปคอนพระเพ่งว่าจะไปมื้ออื่นน่ะ สะดำนี่มีหยัง
มีหลายอย่างเบิ่ง
มีหยัง
สะอาดสะอมเขาก็เฮ็ดใหม่
ตลาดมีตลาดปะ
จะได้มีคือกันมีก็เฮ็ด
คือว่าไปเฮ็ดสวน
ตลาดอยู่บ้านค้อนนี่บ่มีบ่มีตลาดนั่นแรงบ่
บ่
มีแต่หน้ากระสัง
เป็นน่า
โอ้แต่เก่ามันมีตลาดเก่าได้อยู่นี่
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเศร้าแล้วเนาะ
ก็ชอบนะ
เขาเฮ็ดเป็นบ้านนะแต่เก่ามันเจริญเด้แต่เก่า
อ้างฝาเมื่อไว้มาเที่ยวอะไรก็เมื่อ
เนี่ย มันอยู่ยังโดนเลยเนาะ
ก็อยู่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นก่อน ออกย่างไปหันมานี่
พ่อลูกเรียนอยู่ ย่ามย่ามน้ำของขึ้นท่วมบ่นี่แถวนี้
ท่วมอยู่ก็บ่หลาย
เนาะ
เพิ่งหนู
ขึ้นเนาะ
ย่านมันเออขึ้นอยู่เพราะว่า
อืม
น้ำของมันยื่งขึ้นน่ะ
คนดิบเนี่ย
ไทยทางนี้ก็เว้าคือกันเนาะ เว้าคือกันกับข้อยนี่เนาะ
อืม บ่แบบอุบลเนาะ
เออสำเนียงเดียวกัน
อืม
อันเดียวกันเลย สำเนียงแบบอุบลเนาะ
อืม
ถ้าหมู่เจ้าไปฟังสำเนียงทางเหนือหมู่เจ้าก็ฟังบ่ฮู้คือกันเด้ สำเนียงพวกหัวพันพวก
เออ
ทางพุ่น เขาเจ้าก็เว้าอีกสำเนียงหนึ่ง
อืม เว้าเวียงกับเว้าดุงกว่านี้อีก
เออไปไปมามาทางเวียง
อืม ไปชิเลอมาชิเลอ
ทางพวนน่ะไป ไปกะเลอไปกะเลอมากะเลอพุ่นน่ะ
อืม
ทางพวนน่ะนะ ทางผู้ไทยสวรรณเขตแบบไปสิเลอ
อืม
เฮาเพิ่นว่าไปใส่ เฮาว่าลูกไผ่เพิ่นว่าลูกเพ้อ
อืม
เฮาว่าน้ำใจเพิ่นว่าน้ำเจอ <laughs> สระไอออก
แล้วก็ไปเบิดเนาะ
ฮะ
ไปหาซ้ำเนื้อพุ่น
เคยไปอยู่
อืมจำสิเที่ยว
ไปเที่ยวได้
ข้อยอยากไปเบิ่งซื่อดอก
มีเงินหลายจำสิเที่ยว
บ่ทันเอาเมียบ่
เอาแล้วเนาะ
อ๋อลูกจักคนน่ะ
คนเดียว
อืมอืม
เพิ่นแถวเหนือเพิ่นบ่เอาลูกหลายคนดอก
ลูกเมียบ่มาเที่ยวนะ
มาอยู่ เพิ่นเมื่อก่อนล่ะให้เมื่อก่อน ว่าลูกเขาเฮียน
โอ้
มันมามันไปนอนสุขุมาล่ะก็ พาไปไปปราสาทวัดผู้พุ่นน่ะแล้วมันล่ะเป็นไข้แหม
อืม
แม่นน่ะ
ว่ายุงมันกัดว่าย่านมันเป็นไข้ไข้ยุงนะ
อันบ่เคยไปไกลแล้วมันก็อันนี้
อืม
เลยไปให้มันกลับก่อนนะย่านมันเป็นไข้ยุง
ยุ่งไรเหรอ
ยุงมันหลาย
ช่วงฝนนี่จะมายุ่งหลาย
อืม
อืม ยุงกัด
โตบางไง
จะตัวใหญ่ๆ
มีมีคนเป็นไข้ยุงบ่มีเด้เนาะ
มีมีร้ายอยู่เหรอ
มีคนตายก็มีเนาะ ได้ยินข่าวอยู่นะ
อืม
มาถามหาคนตาย
บ่ได้ยินข่าวนะมันข่าวนะข่าวไข้ยุง
ตายก็ไม่ได้ดอกกลัวได้กินกินน้ำได้ได้กินน้ำ
เนาะ มันหาเองได้นะ
อืม คันดงใส่
แม่แม่พูดนะตอนแม่
ไข่ยุ่งดงตับดงหยังของจัง ได้
นี่หน่อยโลกาเป็นบ่ อ่ะทดลองมึง เออ
น้อยๆนี่แห้งรกเก่งนะ
เนาะ ได้หย่อนอยู่เลยเนาะ
อืม
โอ้ไปก่อนข่อยสิไปสตาร์ทรถข่อยก่อน ติดบ่เนาะ สิได้ไปเซ็ตเอาแล้วนี่ ดอนเดชโอ้ดอนก้อนดอนนี่ใหญ่เนาะ
ยัง
มีหลายบ้านบ่นี่มีจักหาบ้านบ่
มี
ฮอดบ่
หางคอด
หางค้อน
บ้านหางคอดบ้าน เส้นต่อ
บ้านแสนต่อบ้านบ้านค่อนใต้บ้านค้าค่อนใต้ค่อนเหนือเออ
บ้านใต้บ้านเหนือค่อนใต้ค่อนเหนือ แม่น หวังอยู่เหรอ
กว้างเติบเนาะยาวบ่ยาวประมาณห้ากิโลได้มั้งนี่
เนี่ย ได้ได้
เนาะ โอ้
โมเมนต์ว่าร้อนหน่อยได้ร้อนใหญ่
ไป ดอนใหญ่ยังวะ ดอนเดชกับดอนค้อนดอนใหญ่ใหญ่กว่ากัน
เรื่องข้อนี่แหละ
ร้อนร้อนคอดได้ใหญ่เนาะ
ดอนค้อนใหญ่กว่าเนาะ ดอนเดชดอนค้อน มีโคกมีปลาหลายเนาะ
โอ้ยมันใหญ่เกินแบบนี้ใหม่อืม คุณน่าติดติดใจแดงคอมเมนต์คุณหางคอด
เออแม่นล่ะ ฝากฝากไปพุ่นกับแม่นเขมรล่ะเนาะฝากน้ำคลองเบื้องพุ่นเนาะ
ค่ะ แม่น
โอ้ไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ไปก่อน
ใส่ชุดมาบัง
ว่าสิไปพุ่นบ่ไปแล้วล่ะน้ำรวดทางโพด <laughs>